แล้วก็เส้นทางข้างหน้าก็ น่าจะเป็นการขยายทางนะ ก่อสร้าง นี่ก็เป็นรถบรรทุกมันนี่คันนะก็นะ โอ้สลีใหญ่นะ ที่ใหญ่นะ ก็เดินได้เลนเดียวนะก็นะ เลนนู้นก็กำลังก่อสร้างกันอยู่ เครื่องจักรกำลังทำงานกัน ก็ต้องใช้รถด้วยความระมัดระวังกันนะช่วงนี้ ตอนนี้ก็มาถึง โรคบาดนะใกล้จะถึงสี่แยกไฟแดง มากันเรื่อยๆนะคนนั้นเนี่ย มากับคันหน้า ที เอฟ ร้อยห้าสิบ โอโตของกระทิง เอส สิบสอง มันบนรถนี่ก็เป็นมันของลุงน้อยนะ นี่ลุงน้อยก็จะมาหนแรกนะมาครั้งแรกเลยมาที่โขงแซงนะ ไม่เคยมาทั้งที มาแล้วก็ถือโอกาส มาถ่ายความ เอฟ ซี เลย พา เอฟ ซี มาดู ว่าภายในเขารถเยอะ ขนาดไหนโรงแป้งใหญ่ไหม นี่นะ แยกไฟแดงสองบาทหน้านู้นเลย ก่อนร้านธนาผลก็อยู่หน้าเนี่ยนะตอนนั้นร้านธนาผล ร้านธนาผลที่มีอะไร เกี่ยวกับการเกษตรขาย ร้านใหญ่ นะทุกคนร้านธนาผล ร้านใหญ่มาก เนี่ยนะสี่แยกไฟแดงนะ เบรกตรงดีนะทุกคนนะรถมัน ตรงทุกมัน คือหนักแล้ว เบรกนี้เป็นเบรกระฆังแต่ก็โอเคนะ อยู่เบรกอยู่ใช้ได้เลยเบรกดีก็ของลุงน้อยเยอะนะ ไฟเขียวนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นร้านใต้ฟ้ายานยนต์นะอันนี้เป็นร้านแรกนะเนี่ย ร้านใต้ฟ้า สาขาหนึ่งนะอันนี้ ได้มีสาขาหนึ่งอยู่โน้นสาขาสองนะ แดงไวนะทุกคนนะ ไปไม่ทัน เนี่ยรถเยอะมากเลย เออ รถติดยาวกันแถวนั้นนะ
สองนาทีนี่นะ
นาทีแล้ว
ทีเดียวนิดเดียวพอเลย
ยังไม่ถึงนาทีเลย
เออ เจ็บขนาด มันยังออกตัวแค่หมดแล้ว
แล้วก็เพิ่งหลุดจากไฟแดงนะทุกคนนะ ติดไฟแดงอยู่นานมากเลยเมื่อกี้ เนี่ยช่องนี้ก็จะแคบหน่อยนะ รถบรรทุกมันส่วนมากก็วิ่งวิ่งสายนี้นะ เพราะช่วงนี้จะแคบ สายนี้ก็วิ่งไปบ่อถ้ำนะทุกคนนะ รถเต็มเลยนะทุกคนนะ รถสวยๆงั้นเลยนะ แล้วก็ใกล้ถึงนะทุกคน แล้วนี่ก็น่าจะเป็นโรงไฟฟ้านะ โรงไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็เขียนข้างหน้า ผู้ใหญ่นะส่วนข้างในอะ จะเป็นหม้อแปลงนะ เนี่ยตรงนี้ก็ กำลังก่อสร้างกันอีก นี่นะเสียงน้องเสียงน้ำตานะตัวนั้นเนี่ย ไปลงแป้งที่เราไปลงกัน รถใหญ่นะดูแล้วอ่ะ เรามองบนถนนยังใหญ่ขนาดนี้นะ ก็รถเริ่มเบียดมาแถบนี้นะครับก็ถือว่าจะทางเข้าแล้วนะ เนี่ยนะข้างในใหญ่ กว้างมาก ครับเดี๋ยวก็ไปดูกันข้างในอีกทีนะเดี๋ยวลุงน้อย รถรถรถหน้ามานะ นี่นะ รถที่มาขาย เออมันนะก็เริ่มมีหลายคันนะ นี่คนนั่งรอก็เต็มเลยนะ รถคันนั้นคุ้นๆนะทุกคนนะน่ะน่าคล้ายๆว่า ใจป่ะไม่รู้นะ เหมือนรถของมาโน่ต้นไทรอ่ะ ครับเดี๋ยวไปดูกันข้างข้างในอีกทีนะ เนี่ยนะรถ โหนะเต็มเลยนะรถ เดี๋ยวรอขึ้นชั่งกิโลกันอีกทีนะ